ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว อ่า map Brookhaven สักหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นแบบธรรมดา แต่เราอยู่ที่เมือง Arena Town นะครับ แล้ววันนี้เราจะมานำเสนอร้านน้ำมะนาวนะครับ ร้านนี้น้ำมะนาวราคา สิบห้า บาทนะครับ เป็นร้านที่สวยงามมาก ขอน้ำมะนาว สักแก้ว ผมขอสั่งมะนาวนะครับ ว่ามันอร่อยจริงไหม เป็นร้านมะนาวที่ไม่ได้ใหญ่นะครับ แต่ก็นั่นแหละราเขา super sale โคตรเยอะ เนี่ย super sale เต็มร้านบอกเลย เอาล่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ นี่คือห้องแคชเชียร์นะครับ เอาล่ะ เป็นร้านน้ำมะนาวที่อร่อยมาก แล้วผมจะพาเดินดูรอบๆ แล้วก็ดูอัปเดตใหม่ของ Brookhaven นะครับ จ่ายเงินให้เขาด้วยร้านน้ำมะนาว สวยทำสวยนะ นี่คือร้านอาหารโมเดลใหม่นะครับของ Brookhaven ไอ้ร้านเนี้ยมันจะดูค่อนข้างมีรายละเอียด ตรงนี้จะสามารถเปิดเงินอะไรได้เห็นมันเปิดได้ ยังไงวะ เห็นเขาเปิดได้ ที่รู้เราไปสำรวจตรงจุดอื่น ตรงนี้มันด้านหลังเนี่ย ตรงนี้มันจะมีพื้นที่เข้ามาใหม่ โอ้โอ้มันเก็บอะไรมั่งเนี่ย เอ่อ Arena Town มีอะไรแปลกๆนะครับ มันก็อย่าไปสงสัยกับ Arena Town ที่รู้มีโซนอาหารเนื้อ มีโซนเด deli อันนี้มันโซนพวกอาหารแซนด์วิช หรือขนมปังต่างๆ อันนี้ก็มีของวางขายทั่วไปเต็มไปหมด ในเกมนี้นะครับ แล้วร้านพวกนี้ก็จะเต็มไปหมด มาเรากลับมาที่ร้านน้ำมะนาว ร้านน้ำมะนาวก็คือเขายังเปิดขายเซลล์อยู่ทุกวันนะครับ แต่ร้านนี้เขาจะค่อนข้างทำดี สุดแล้วนะ คือมีบริการร้านอยู่ร้านเนี้ยร้านเดียว ส่วนร้านอื่นหายไปหมดเลยนะครับ เอ้ย อะไรตรงนั้นอะเราไปดูกันดีกว่า ร้านเปิดใหม่ แฮชแท็กนั่งชิลหลังห้าง นั่งชิลหลังห้างเหรอ อ๋อ นี่คือหน่วยหน่วยร่วมใจวอติ้งหนึ่ง รถพยาบาลนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าหน่วยเขาชื่ออะไร ที่รู้เขามีพื้นที่นั่งชิลและเขากำลังออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผมจะไปดูกันนะครับว่าเขาปฏิบัติหน้าที่อะไร น่าจะดีนะเนี่ย เขาน่าจะปฏิบัติหน้าที่เวอร์ชันพิเศษ อ่า ปั้นร่วมใจปู่อิน แม่ขายวิทยุ นอพยาบาล นางพยาบาล เอาล่ะนะครับ ก็จะมีลงโชว์รูมรถตรงนี้ชมโชว์รูมใหม่ ซึ่งก็นั่นแหละ มันเป็นโชว์รูมที่ไม่ค่อยมีคนสนใจ แต่เขาสนใจตรงนั้นกันมากเพราะมีร้านน้ำมะนาว เอาล่ะนะครับ ผมว่าผมจะขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ ผมแค่มาพารีวิวแบบ Arena Town คร่าวๆเฉยๆนะครับ ก็กราบสวัสดีด้วยขอกราบขอบคุณที่มารับชมคลิปเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ